เรียกความสุขต้องใช้เป็นกลิ่นแรกค่ะกลิ่นนี้นะคะจะเป็นตัวเปิดประตูทุกสิ่งนะมีหินจักระนะน้ำแร่ผ่านหินมงคลอันนี้เป็นแค่กิมมิคหินแต่จริงๆเป็นน้ำแร่ที่ใช้หินมงคลแล้วเอาไป sterilize เพื่อทำน้ำหอมนะคะตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นเรียกความสุขนะคะเป็นหินจักระที่จะช่วยปรับสมดุลนะคะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆง่ายถ้าเราไม่พร้อมบวกไม่พร้อมคิดดีคิดบวกอย่าซื้อไหว้เลยนะคะแล้วก็อย่าใช้ด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นโทษมหันต์ถ้าคุณไม่พร้อมคิดดีคิดบวกคุณยังคิดนินทาปากหมาอยู่บนกูจนกูจนเดี๋ยวมันจะจนตามปากนะคะเพราะหินมงคลนะคะต้องระวังนะคะ พลังดึงดูดสูงนะคะดึงดูดเรื่องดีก็สูงดึงดูดเรื่องร้ายก็สูงนะคะดังนั้นถ้าคุณไม่พร้อมที่จะมีชีวิตดีจริงๆอย่าซื้อนะคะอย่าซื้ออย่าใช้นะคะกลิ่นเรียกความสุขคุณต้องมีนี่คือขวดที่1เพื่อจะเพิ่มพลังงานหินส่วนอื่นให้เฮงให้ปังคูณเป็น10เป็น100เท่าค่ะกลิ่นต่อมาค่ะกลิ่นเรียกเมตตามหานิยมนะคะตัวนี้นะคะใส่หินมงคลนะคะใส่หินมงคลตระกูลที่ช่วยเรียกเมตตามหานิยมเวลาคนเห็นคนเมตตาคนเอ็นดูคุณเคยเห็นไหมเวลาเห็นใครสักคนหนึ่งคนนี้น่ารักจังเลยคนนี้น่าเอ็นดูจังเลยหรือคุณเห็นหน้าบางคนอีนี่น่าเกลียดกูอยากจะทืบมึงกูไม่ชอบมึงคุณต้องสาดกลิ่นนี้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้เป็นที่รักของคนใครอยากอุดหนุนสนับสนุนทำอะไรก็ตามทำธุรกิจทำค้าขายอะไรก็ตามคนอยากอุดหนุนอยากสนับสนุนอยากค้ำชูกลิ่นเรียกเมตตามหานิยมนะคะสีแดงคุณจะไม่พูดเกี่ยวกับหินมงคลเยอะนะแต่คุณจะพูดว่ามีกลิ่นอะไรบ้างสีเขียวกลิ่นโชคฟุกค่ะตัวปังตัวดังของเรานั่นเองนะคะโชคฟุกไม่ใช่แค่หวยค่ะการงานก็ฟุกธุรกิจก็ฟุกทำอะไรก็ฟุกชอบความฟลุกได้ของขวัญของฝากตลอดนะคะนี่คือโชคฟุกนะคะกลิ่นสีเขียวตัวนี้พ่อค้าแม่ขายคนทำธุรกิจต้องมีติดเลยนะคะกลิ่นเรียกงานเรียกออเดอร์ยอดเข้าเป้าทะลักไม่เกี่ยวกับวิกฤตอะไรก็ตามยอดเข้าตลอดค่ะดูครูสิตาได้นะคะ ตัวนี้นะคะกลิ่นเรียกทรัพย์ทรัพย์น้อยทรัพย์ใหญ่ทรัพย์มากทรัพย์กลางเรียกหมดนะคะกลิ่นเรียกทรัพย์กลิ่นสีเหลืองค่ะมีหินตระกูลใหม่นะตัวนี้นะคะใครอยากยอดเข้าเป้าใหญ่ห้ามพลาดเด็ดขาดกับกลิ่นรวยมหารวยกลิ่นรวยมหารวยนะคะตัวนี้เน้นก้อนใหญ่ๆโชคใหญ่ๆจุกๆฟุกๆการเงินการงานเป็นเซลล์อยากได้ยอดใหญ่ยอดเยอะตัวนี้กลิ่นรวยมหารวยนะคะ ทั้งหมดเป็นพลังงานหินมงคลค่ะหินมงคลทำไมครูถึงไม่เอาไปตะกรุดลักยมไปอยู่ในนี้เพราะมันมีแค่พลังงานอันนั้นในประเทศไทยแต่ครูตาเน้นพลังงานสากลดวงดาวดวงจันทร์พระจันทร์ทุกอย่างเป็นหินหมดนะคะครูเป็นคนรักหินมงคลมากนะคะอันนี้แค่ส่วนเดียวนะคะส่วนเดียว นะคะ ก้อนละเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะคะหินบ้านครูเนี่ย นะคะอันนี้แค่ส่วนที่ไว้บนโต๊ะทำงานเฉยๆ นะคะครูเป็นคนรักหินมงคลมากนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้ไม่มีเงินอยู่หนูแคปหน้าจอค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกวิธีค่ะ